สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนดูนะครับหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์อาปาเช่นะครับปี 05 นะครับจุดสังเกตนะครับนะเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับนะเราจะสังเกตดูครับชายนะครับ เส้นจีวรที่ลาดลงมานะครับจะมี2เส้นหนาๆเลยแล้วด้านข้างครับก็จะมีนะครับริ้วจีวรนะครับ3เส้นนะครับเป็นพิมพ์ ของท่านแบบนี้เลยนะครับนะ นี่ครับเราจะเห็นนะครับนะครับเป็น3เส้นนะครับนะ สังกติก็จะเป็น2เส้นหนาๆตั้งสันลงมาครับนะครับพิมพ์ท่านจะเหมือนกับนะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทก็จะเอาพิมพ์ของปู่ทวดอาปาเช่นี้ไปถอดอีกทีครับเราสังเกตนะครับนะเม็ดบัวด้านล่างนะครับนะแถวด้านล่างจะเป็นออกลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมครับนะครับส่วนนะครับเม็ดบัวแถวบนนะครับนะปลายท่านจะแหลมครับเห็นไหม นะครับแล้วเราสังเกตดูนะครับเม็ดบัวด้านบนปลาย ท่านจะแหลมขึ้นบนเลยนะครับนะส่วนเม็ดบัวด้านล่างนะครับจะเป็น ออก <coughs> สี่เหลี่ยมหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ จุดสังเกตหลักๆเลยนะครับนะของพระรุ่นนี้นะครับเวลาเราสังเกตดูพระนะครับนะก็จะมีการแต่งรมดำ มีการรมดำนะครับผิวนะครับรมดำ นะครับผิวนะครับท่าน จะมีเหมือนลักษณะนะครับเป็นขี้เบ้าดำๆครับนะครับจะเป็นขุยๆเลยครับตามซอกพระ นะครับนะเป็นขุยๆแล้วมีนะลักษณะออกสีน้ำตาลนะครับเนี่ยเราจะเห็นนะครับเนี่ยตามพื้นผิวพระนะครับนะครับ เห็นไหม นะรอยดินเบ้านะครับจะเป็นขุยๆไม่พอนะครับจะออกสีน้ำตาลนะครับเนี่ยตามซอกลึกๆนะครับนะ ยิ่งองค์ที่มีคราบเบ้าเยอะเราจะเห็นลึกคมชัดเลยครับเห็นไหม คราบเบ้าจะเป็นดำๆนะครับ ดำๆซุยๆเป็นขุยๆนะครับนะเห็นไหมติดตามซอกแขนนะครับตามริ้วจีวรนะครับส่วนต่างๆที่อยู่ลึกขององค์พระนะครับพวกดินเบ้านี่สำคัญมากนะครับนะก็เป็นหนึ่งจุดอีกการในการดูได้เลยครับนะครับพวกขุยดินเบ้าพวกนี้ครับนะครับเนื้อพระเวลาเราดูนะครับพระจะเป็นลักษณะโลหะผสมจะออกแดงๆเหลืองๆนะครับนะจะออกแดงๆออกแบบนี้นะครับนะทองแดงเถื่อนหน่อยนะครับนะเหลืองๆนะครับถ้าเจอจุดก้อนเกินพวกนี้จะเป็นการหล่อตกพิมพ์พวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับนะเนี่ยนะครับจุดก้อนเกินพวกนี้รอยหล่อตกพิมพ์พวกนี้ นะครับจะคมชัดมากๆครับนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนะ ให้เราดูนะครับ เนี่ยคราบเบ้านี่ส่วนสำคัญนะครับดูให้มันเป็นขุยๆนะครับนะส่วนการแต่งตะไบครับนะครับตามขอบด้านข้างเราจะเห็นลักษณะการแต่งตะไบ ด้านข้าง นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับข้างยิ่งด้านหลังนะครับ ลักษณะการตะไบต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ ก็จะมีนะครับเป็นพื้นหลุมไปนะครับ หลุมตามด้านหลังต่างๆนะครับ เป็นแอ่งนะครับนะ ซึ่งบางทีเกิดจากการหล่อนะครับนะ หล่อมาไม่เรียบบ้างนะครับ เราจะเห็นนะครับ เป็นลักษณะเหมือนคราบเบ้านะ ยังอยู่ในหลุมแอ่งอยู่นะครับนะ เห็นไหม คราบเบ้านะครับ คราบผิวรมดำต่างๆนะครับนะ ที่ยังติดอยู่นะครับนะ แต่ชัดเจนครับ เราจะเห็นนะครับ การแทงตะไบ รอยแทงตะไบจะเป็นเส้นถี่ๆละเอียดละเอียดอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่ครับ ถ้าเจอลักษณะหลังอย่างนี้นะ แท้ดูง่ายมากนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณใต้ฐานครับ ใต้ฐานก็มีการแต่งตะไบนะครับนะ นี่ครับ แต่งตะไบรอยช่อนะครับนะ นี่ก็มีการแต่งตะไบใต้ฐานนะครับนะ เราก็จะเห็นเป็น นะครับลักษณะนะครับ ผิวนะครับ ผิวร่มดำนะครับ ที่เป็นเปลือกนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เป็นเปลือก เป็นเปลือกเลยนะครับ เห็นไหม เป็นเปลือก เป็นชั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ เป็นรอยเหนอะนะครับ ผิวรมดำนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยเป็นคราบความเก่าที่เราสามารถพิจารณาได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหม ลักษณะการแต่งตะไบ เห็นไหม รอยแทงตะไบเนี่ย จดจำนะครับ ธรรมชาติการแต่งตะไบ รอยขี้เบ้าพวกนี้ไว้ให้แม่นๆนะครับนะ นะครับนะ ตรงนี้ครับ นะครับนะ ก็เป็นปู่ทวดอาปาเช่นะครับ สวยๆนะครับ สตาร์ทที่หลักแสนนะครับนะ นะครับ แต่ถ้าสภาพนะครับกลางๆก็อยู่หลักหมื่นนะครับ อย่างฟอร์มนี้พระอาจจะโดนมือนิดนึงครับนะ นะครับ อาจจะอยู่หลักหมื่นนะครับนะ นี่ครับ ใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับนะ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ